สวัสดีครับวันนี้ผมจะพานะครับมาดูในส่วนของตัวห้องนะครับที่อยู่ในโครงการ Ivy นะครับที่เป็นขนาดแบบสองห้องนอนนะครับสองห้องน้ำนะครับเป็นตึกวิลล่านะครับซึ่งจะเป็นตึกที่เป็นส่วนตัวนะครับในตึกนี้เนี่ยจะมีเฉพาะในส่วนของตัวห้องที่เป็นขนาดใหญ่ที่เป็นสองห้องนอนนะครับจะมีที่จอดรถอยู่สองที่นะครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปในห้องนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดูฝั่งด้านนู้นนะครับ จะเป็นลักษณะเหมือนสไตล์ โรงแรมนะครับเอาไว้สำหรับพักผ่อนนะครับเป็นคอนโดอยู่ริมแม่น้ำนะครับบรรยากาศเนี่ยเหมือนมาพักผ่อนจริงๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวห้องกันนะครับ ห้องนี้นะครับจะอยู่บริเวณชั้นหนึ่งนะครับซึ่ง จะเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์เนี่ยครบนะครับแต่ที่เราเห็นในส่วนของตัวห้องนี้เนี่ยที่มีเฟอร์นิเจอร์เนี่ย เยอะๆเนี่ยจะเป็นของตกแต่งนะครับที่ทางเจ้าของเนี่ยไม่ได้ให้นะครับจะให้หลักๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวโต๊ะทานข้าวตัวนี้นะครับมีเก้าอี้อยู่สี่ตัวนะครับจะมีในส่วนของตัวชุดโซฟา นะครับชุดนี้นะครับอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของตัวชั้นวางทีวี นะครับอ่าเดี๋ยวลองดูในส่วนของตัวบรรยากาศของตัวห้องนะครับอ่าเป็นแบบสองห้องนอนซึ่งจะมีในส่วนของตัวห้อง master เนี่ยจะอยู่ทางด้านฝั่งด้านขวามือของผมนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวห้องนอนเล็กจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ ทั้งสองห้องเนี่ย จะเห็นในส่วนของตัววิวแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองห้องเลยนะครับข้อดีของห้องนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวระเบียงกันครับระเบียงค่อนข้างที่จะกว้างนะครับขนาด ของห้องนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบตารางเมตรนะครับ ระเบียงกว้างมากนะครับสามารถที่จะมานั่งเล่นพักผ่อนได้เลยนะครับแล้วก็ได้บรรยากาศวิวแม่น้ำแบบเต็มๆชัดมากนะครับเดี๋ยวลองลองดูนะครับเดี๋ยวให้ ทางน้องนะครับช่วยดูช่วยถ่ายหน่อยนะครับวิดีโอว่าเห็นแม่น้ำชัดขนาดไหน นะครับแล้วก็ เห็นในส่วนของตัวบรรยากาศของสวนของคอนโดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตัวห้องที่เป็นแบบ ห้อง master นะครับ จะมีของเยอะหน่อยนะครับแต่ของพวกนี้เนี่ยจะจะไม่ได้ขายรวมไปด้วยนะครับจะมีในส่วนของตัวเตียง นะครับ ที่ที่จะมีให้นะครับจะมีแอร์ภายในห้องนะครับแล้วก็บรรยากาศจะเห็นแม่น้ำชัดเลยนะครับ สวยมากนะครับ เห็นชัดจริงๆแล้วก็ห้อง master เนี่ยจะมีในส่วนของตัวตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้นี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวห้องน้ำนะครับในตัวนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ ตัวอ่างน้ำด้วยนะครับ นะครับตัวอ่างน้ำเนี่ยเดี๋ยวผมมาเอาให้ดูนะครับค่อนข้างที่จะกว้างนะนะครับดูในวิดีโออาจจะดูเล็กนะครับแต่สำหรับ ตัวห้องนี้เนี่ย นอนได้เลย นะครับค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเล็กกันครับ ก่อนที่เราจะไปในส่วนของตัวห้องนอนเล็กตรงนี้จะมีในส่วนของตัวครัวนะครับสามารถที่จะเป็น partition เปิดปิดได้ นะครับตรงนี้จะมีในส่วนของตัวเตาไฟฟ้านะครับจะมีในส่วนของตัวระเบียงซักล้างอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นโซน private เลยค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะครับ มีคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ตรงนี้สามตัว นะครับ อ่าแล้วก็จะมีในส่วนของตู้เย็นนะครับอยู่ด้านนี้แล้วก็จะมีตู้เก็บของอยู่ด้านบนนะครับ ห้องนี้เนี่ยจะมีในส่วนของมุ้งลวดนะครับ แบบ คุณภาพดีทั้งหมดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องนอนเล็กกัน นะครับห้องนอนเล็กเนี่ยก็จะมีของเยอะหน่อยนะครับของพวกนี้จะไม่ได้ให้นะครับลองดูในส่วนของตัวบรรยากาศนะครับ ตรงฝั่งกระจกนะครับจะเห็นแม่น้ำชัดเลยนะครับสวยมากนะครับ สวยจริงๆนะครับแล้วก็เห็นบรรยากาศของตัวต้นไม้ด้วยนะครับต้นไม้ใหญ่อยู่ด้านหน้าห้องเราพอดีเลยนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยถ้าหากมีครอบครัวมีผู้สูงอายุนะครับหรือว่ามีเด็กๆเนี่ยปลอดภัยมากครับห้องนี้ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวลองถ่ายดูนะครับอ่า ก็จะมีมุ้งลวดนะครับ อยู่ด้วยนะครับสำหรับห้องห้องห้องน้ำห้องนี้ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรา เราลองมาดูกันนะครับ ในส่วนของตัวห้องนี้เนี่ยข้อดีของห้องนี้เลยนะครับก็จะมีในส่วนของตัวห้องห้องนอนเนี่ยไปทางด้านซ้ายมือและขวามือทั้งสองห้องจะเห็นแม่น้ำชัดเจนทั้งสองห้องเลยรวมถึงในส่วนของตัวห้องรับแขกด้วยนะครับเราสามารถที่จะได้วิวในส่วนของตัวแม่น้ำเนี่ยนะครับบางบางวันนะครับนั่งนั่งอยู่เห็นเรือแล่นผ่าน นะครับสำหรับในส่วนของตัวราคานะครับค่อนข้างที่จะเป็นราคาที่เป็นช่วงโควิดจริงๆนะครับหาก มีใครสนใจเนี่ยติดต่อเข้ามาหาทางผมได้เลยนะครับทั้งทางเบอร์โทรศัพท์หรือว่า ไลน์ ผมมั่นใจว่าถ้าเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆเนี่ยท่านไหนนะครับมีความสนใจในส่วนของตัวห้องที่ คอนโดที่อยู่ริมแม่น้ำหรือว่ากำลังมองหาในส่วนของตัวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำเนี่ยห้องนี้จะเป็นคำตอบหนึ่งในคำตอบที่ดีที่สุดแน่นอนนะครับช่วงช่วงนี้เป็นราคาที่ดีมากนะครับยังไงรบกวนติดต่อเข้ามาผมได้เลยเพื่อที่จะมานัดดูห้องจริงกันนะครับยังไงเนี่ยหวังว่าเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ